เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
ขออนุญาตขอโอกาส อ่านคำถามที่ผู้ปฏิบัติเขียนมานะขอรับ คำถามจากท่านแรกกราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพยิ่ง ศิษย์ปฏิบัติทางไลฟ์สดตั้งแต่โควิด แรกๆส่วนใหญ่จะอยู่กับฐานกายและฐานเวทนา ปัญหาของศิษย์คือ เวลาข้ามด่านลมหาย ไม่สามารถข้ามด่านลมหายใจ ระงับได้สักทีขณะอยู่ฐานกายจะรู้สึกถึงลมหายใจและเห็นท้องพองยุบเป็นจังหวะ ที่ไม่เท่ากัน และยุบนานขึ้นเรื่อยๆจนหายไประหว่างที่ตามดูจิตจะรับรู้ว่า มีอาการที่บังคับไม่ได้ศิษย์พยายามรับรู้แบบกว้างๆแต่สภาวะก็กลับมา ที่ลมหายใจ ขอคำชี้แนะจากพระอาจารย์เพื่อให้ความก้าวหน้าด่านนี้ไปเพื่อให้ก้าวผ่านด่านนี้ไปให้ได้เจ้าค่ะ
ก็ทำความเข้าใจ นะเรื่องการปฏิบัติก่อนนะ การที่จะหลุดพ้น จากกองทุกข์ทั้งปวงนั้นเนี่ยนะ ก็คือการ รู้แจ้งนะ ความจริงอันประเสริฐของธรรมชาตินะ ก็เรียกว่า สัจธรรมความจริงของธรรมชาตินั่นเอง เรียกว่าอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐของธรรมชาตินะ ทุกขสัจจะความจริงคือทุกข์ อะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ อะไรคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อะไรคือหนทางดำเนินไปสู่ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ก่อนที่จะรู้แจ้งก็ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อนนะ จะได้ปฏิบัติไปก็จะได้นะเข้าใจได้ถูกนะ เมื่อเข้าใจถูกก็จะได้ดำริได้ถูกต้อง เมื่อดำริได้ถูกต้องก็จะได้ลงมือปฏิบัติได้ถูกต้องนะตรงทางตรงธรรม นะ ทุกข์นี่ท่านสอนให้กำหนดรู้นะ ทุกข์ก็คือสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันทนอยู่ไม่ได้หรอกมันเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ต้องสลายไป เกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ต้องสลายไปนะ เรียกว่า ทุกอย่างสรรพสิ่งมันก็คือทุกข์นั่นแหละนะ สิ่งที่ผุดขึ้นมาเนี่ยมันดำรงอยู่เดี๋ยวมันก็ต้องสลายไปเป็นของชั่วคราว เป็นมายาของโลกนะพระองค์สอนให้กำหนดรู้ ก็คือรับรู้สภาวะที่เกิดขึ้นนั่นเองนะของกายของใจนะ รับรู้นะด้วยใจที่เป็นกลาง เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานั่นเองนะความทะยานอยากนะ ตั้งแต่กามตัณหาความทะยานอยากในกามคุณอารมณ์ต่างๆภวตัณหาความอยากมีอยากเป็น วิภวตัณหาความไม่อยากมีไม่อยากเป็น เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะได้เรียนรู้กันนะ เรื่องการทำความเข้าใจให้ถูกต้อง เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานั่นแหละนะความดิ้นรนกระวนกระวายความทะยานอยาก พระองค์ตรัสว่าจะสิ้นทุกข์ได้ก็คือสิ้นตัณหานั่นเอง สิ้นตัณหาก็สิ้นทุกข์ที่เรียกว่านิโรธะนะ ความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนะ จะสิ้นทุกข์ก็ดำเนินตามมรรคมีองค์8นะปฏิปทาเพื่อความสิ้นทุกข์นะ เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะเป็นการปฏิบัติเพื่อละตัณหา นะสิ้นตัณหานั่นเองนะ แต่ถ้าเราปฏิบัติแล้วเรา ปฏิบัติด้วยความอยากนะเพิ่มตัณหา อยากสงบอยากฟุ้งอยากก้าวหน้าในธรรม อยากเข้าสู่ฐานนั้นฐานนี้อยากเข้าสภาวะสภาวะนี้ นะก็คือปฏิบัติด้วยตัณหา มันจะเพิ่มอาหารของกิเลสขึ้นมานะ แต่ถ้าเราเข้าใจว่าปฏิบัตินี่มันละตัณหาเนี่ยนะ ก็ลดความคาดหวังลงลดความอยากลงลดความพยายามลง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า กายคตสติ ที่บุคคลเจริญแล้ว ชื่อว่าเจริญอมตะธรรม กายคตสติที่บุคคลบริโภคแล้ว ชื่อว่าบริโภคอมตะธรรม กายคตสติที่บุคคลซ่องเสพแล้ว ชื่อว่าซ่องเสพอมตะธรรม กายคตสติที่บุคคลไม่ประมาทแล้ว ชื่อว่าไม่ประมาทในอมตะธรรม การเจริญกายคตสติเนี่ยระลึกรู้กายเนี่ยอยู่เนืองๆเนี่ย สามารถคืนสู่อมตะธรรมคือคืนสู่ความเป็นธรรมชาติได้เลยนะ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปถึงบันไดขั้นสุดท้ายแล้วเหมือนจะคืนนะ บันไดขั้นแรกเนี่ย ถ้าปฏิบัติได้ถูกต้องคือมันหมดตัณหาเนี่ยนะมันหมดความทะยานอยากเนี่ย มันก็คืนสู่ความเป็นธรรมชาติตั้งแต่บันไดขั้นแรกเนี่ยแหละนะ แต่ในทางกลับกันเราอยู่ในบันไดขั้นแรกเราก็อยากขึ้นไปบันไดขั้นที่สอง ต่อให้เราขึ้นไปบันไดขั้นที่สองเราก็อยากขึ้นไปบันไดขั้นที่สาม ต่อให้เราอยากขึ้นบันไดขั้นที่สามแล้วเราก็อยากขึ้นบันไดขั้นที่สี่ พอเราถึงบันไดขั้นที่สี่แล้วเราก็อยากขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย พอเราถึงบันไดสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะอยู่กับบันไดสุดท้ายไปตลอดกาล เรียกว่าปฏิบัติด้วยตัณหา ถ้าอย่างเงี้ยไม่หลุดพ้น มันยังไม่สิ้นตัณหานั่นเอง มันยังเป็นอาหารของกิเลสอยู่นะเพราะเราทำความเข้าใจให้ถูกต้องปฏิบัตินี่มันละตัณหา ละความทะยานอยากละความกระวนกระวายนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสิ้นตัณหาก็สิ้นกรรม หลุดพ้นจากทุกข์ สิ้นตัณหาเมื่อไหร่ก็นิพพานเมื่อนั้น ปฏิบัติเพื่อเพาะบ่มการ สิ้นตัณหา หมดสิ้นเรื่องเยื่อใยนะความกังวลกวายทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองนะ ถ้าเราทำความเข้าใจอย่างเงี้ยเราก็จะรู้อ๋อ เรามีสติรู้ลมมันก็รู้ไปเรื่อยๆนะ เมื่อใจที่มันเป็นปกติมันก็คือสู่ความเป็นธรรมชาติของใจอยู่แล้วนะ เมื่อคืนสู่ความเป็นธรรมชาติถึงจุดหนึ่งมันจะยกระดับขึ้นมาเองก็แค่รู้สภาวะที่เกิดขึ้นไป นะมันไม่ได้ไปปฏิบัติด้วยตัณหาแต่ปฏิบัติด้วย ใจที่เป็นธรรมก็คือใจที่มีความเป็นปกติ มีความเป็นธรรมดานั่นเอง ถ้าเราเข้าใจเงี้ยเราจะหมดปัญหาเรื่องพยายามไต่เต้าการขึ้นสภาวะเลย จะขึ้นได้ไม่ได้ก็แค่รู้รับรู้สภาวะที่เกิดขึ้น เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะเป็นอะไร แต่ฝึกฝนขัดเกลาตนเองลดตัณหาลง จนมันสิ้นตัณหานั่นเอง มันก็จะคืนสู่ความเป็นปกติความเป็นธรรมดา คืนสู่ความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ
ครับขออ่านคำถามท่านต่อไปนะครับ กราบเรียนสอบถามพระอาจารย์ครับ ข้อนี้ผมมีสภาวะ หลับตาไม่เกิน5วินาทีสับประงก แต่เสียงพระอาจารย์ได้ยินอย่างชัดเจน มีสติรู้ตัว แต่มีอาการสับประงกตลอด ผมเลยลองลืมตา ก็ไปได้รู้สึก ง่วงนอนไม่ปรากฏ ง่วงนอนเลยผมเลยลืมตาสลับกับหลับตาพอหลับตาก็สับประงก ก่อนหน้านี้ผมมีสภาวะ ถ้าอยู่กับความรู้สึกตัว จะตัวขยายต่อมาจะรู้สึกยุบยับที่ขาและล่าสุดตัวยกโครงครับขอพระอาจารย์เมตตาชี้แนะด้วยครับ
นะก็อยู่ในกระบวนการการฝึกฝนนั่นแหละนะ สิ่งสำคัญก็คือการมีสติรู้สึกตัวอยู่นั่นแหละนะ การมีใจที่ตื่นรู้อยู่นะ กายมันจะสับผงกบ้างมันก็รับรู้อาการที่เกิดขึ้นได้นะนั่นก็เป็นเรื่องของกาย สิ่งสำคัญก็คือการมีสติรู้อยู่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีของการฝึกฝนนั่นแหละก็ให้เพียรปฏิบัติต่อไป
ขอรับ กับรายงานสภาวะธรรมเจ้าค่ะ รอบบ่ายช่วงอยู่กับธรรมชาติ เกิดแสงสว่างจ้ามากแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเปลี่ยนเป็นดวงกลมๆสว่างๆผุดขึ้นมาลักษณะเหมือนดอกไม้บานแล้วก็ค่อยๆหุบลง ผุดขึ้นมาแล้วก็หุบลงเป็นดวงๆไปเรื่อยๆจิตสงบดูอยู่รู้อยู่ รอบค่ำ ช่วงอยู่กับความผ่องแผ้วจิตสงบนิ่งอยู่เกิดมีความคิดจิตตสังขารปรุงแต่ง และเห็นว่าการปรุงแต่งนั้น ความคิด นั้นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แยกจากจิต จิตก็สงบนิ่งอยู่รู้อยู่ รอบค่ำวันที่สองช่วงธรรมชาติ รู้สึกถึง การคลายออกบริเวณเข่าข้างขวาที่มีอาการเจ็บ จากการล้มกระแทกพื้นที่วัดมเหยง รอบ2 เดือนพอดีมีการคลายออก2 ครั้งเข่าที่ปวดรู้สึกเบาลงสามารถเดินได้เป็นปกติแล้วเจ้าค่ะขอน้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
ก็เป็นผล จากการที่มีความเพียรนะฝึกฝนเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเองนะ ผลจากการที่ฝึกฝนเป็นประจำสม่ำเสมอนะ จิตก็คลายตัวลงนะจากเครื่องร้อยลัดทั้งปวง นะคืนสู่ความเป็นปกติ คืนสู่ความเป็นธรรมดานะคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินะ ผู้ปฏิบัติก็ย่อมสัมผัสสิ่งที่เรียกว่าความสงบลึกซึ้งนะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยใจอยู่แล้วนั่นเองนะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่ารสพระธรรมชนะรสทั้งปวงนะ ใครๆก็ชอบรสอร่อยนะ ที่เรา ชอบใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆในโลกเนี่ย นะก็เพราะว่ามันมีรสอร่อยมันทำให้ติดใจนะ ไม่งั้นคนทั้งโลกเขาก็คงไม่ขวนขวายสรรหาสิ่งต่างๆมาเสพนะ แต่สิ่งเหล่านี้ความสุขแบบโลกโลกเนี่ยนะกามคุณอารมณ์เนี่ย มันมีสุขน้อยนะมันสุขชั่วแล่น แต่มันมีความเร่าร้อนมันมีโทษภัยตามมามากนั่นเองนะ อย่างกายภาพที่เราเห็นได้ยุควัตถุนิยมเห็นไหมขยะล้นเมืองเลยขยะล้นประเทศเลยมันก่อสิ่งที่เป็นขยะที่หมักหมมไว้มากนะ ในทางสภาวะนี่จะทิ้งของเสียทิ้งสิ่งที่หมักหมมไว้มากทีเดียวจากการที่เรา เสพสิ่งที่เป็นกามคุณอารมณ์เราเนี่ยนะ ความรู้สึกที่เราเสพความสนุกชั่วแล่นความเพลินชั่วแล่นเนี่ย มันแวบเดียวแล้วมันก็หายไปนะ แต่สิ่งที่มันทิ้งไว้สิมหาศาลเลยเป็นขยะเป็นความพิษในใจ ทั้งสิ่งที่หมักหมมในใจสารพัด ทั้งวิบากกรรมผลจากการกระทำตามมาชดใช้กันไม่หวัดไม่ไหวหรอกมันให้ผลอีกยาวเป็นหางว่าวทีเดียวนะ ถ้าเราไม่ตระหนักถึงโทษเหล่านี้เราก็จะหลงเพลินแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ต่อไป รักสนุกรักสบายเสพสุขไปวันๆยิ่งเรามีกำลังมีอำนาจมีทรัพย์มากเราก็จะหลงไปได้มากทีเดียวนะ แต่ถ้าเราได้ศึกษาธรรมเริ่มเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้เราก็จะเริ่มตระหนักรู้ขึ้นมานะ เมื่อเห็นโทษก็จะเห็นอุบายเป็นเครื่องที่จะพ้นออกคลายออกจากสิ่งเหล่านี้นั่นเอง หลายคนก็ถ้าปฏิบัติจะเริ่มรู้เจ็บช้ำน้ำใจจากการที่เรา เลี้ยงกิเลสจนมันอ้วนเลย ไฟที่มันเผาในใจที่มัน ไหม้ทั้งกลางวันกลางคืนนะ ไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะที่มันเผาอยู่ให้เร่าร้อนนะ ไฟในโลกเนี่ย เราใช้น้ำดับมันได้แต่ไฟในใจเราดับมันไม่ลงนะ มันมีแต่ลุกโพลงขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยไป ไฟในโลกเนี่ยถ้าเกิดมันมาไหม้เราอย่างมากก็เจ็บหรือไหม้มากสุดท้ายเราก็ตายก็จบกัน แต่ไฟในใจมันไม่ได้จบเช่นนั้นนะ นอกจากตอนที่เรามีชีวิตมันจะเผาไหม้เราแล้วเนี่ย เวลาเราตายไปเนี่ยมันยังหมกไหม้เราอยู่งั้นนะ นรกภูมิที่ว่าร้อนแรงมันก็เกิดจากไฟในใจเนี่ยแหละที่มันเผาไหม้อยู่นะ ลุกโชนอยู่นะเพราะมันให้ผลนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะ โทษภัยมันมากเหลือเกินจากการที่เราเสพสุขจากกามคุณอารมณ์ตรงนี้นะ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่เราเกิดมามันเป็นยุควัตถุนิยมเนี่ย มันกระตุ้นความอยากมากทีเดียวอยากได้ใคร่ดีนะ พอเราเห็นโทษเราก็ต้อง อยู่ๆเราไปละกิเลสเราทำไม่ได้หรอกมันมีกำลังมากแล้วนะ เราก็ต้องลดอาหารมันก่อน ลดอาหารของกิเลส ลดการบริโภคด้วยตัณหาลงความอยากลงนะ ในสิ่งต่างๆนะ พอลดอาหารไปเรื่อยแล้วค่อยๆฝึกเพาะบ่มกำลังสติสัมปชัญญะขึ้นมาให้ยั้งตัวขึ้นมาได้นะ ฝึกไปอาหารเริ่มลดได้มากใหม่ๆมันก็ดิ้นนะ มันกระวนกระวายนี่มันจะทุบตีเราให้ตายทีเดียว ก็ค่อยๆลดไปลดไปถึงจุดหนึ่งพอมันเริ่มฝ่อค่อยๆฝ่อแล้วเราเพาะบ่มกำลังสติสัมปชัญญะมีกำลังขึ้นมีกำลังขึ้น เริ่มเห็นแล้วนะ ก็จะเริ่มค่อยๆละวางกิเลสต่างๆลงได้ละความโลภละความโกรธละความหลง เมื่อลดเชื้อลงไปไฟมันก็ค่อยๆ เบาลงเบาลงเบา เรายังมีโอกาสที่จะดับตรงนี้ในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่นะ เพราะว่าถ้าเราดับไม่ลงนี้ มันจบไม่สวยนะชีวิตหลังความตายเนี่ย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติเป็นอันหวังได้ มันจบไม่สวยนะเด็ก บางคนคิดว่าทุกข์มากเหลือเกิน ฆ่าตัวตายมันไม่จบหรอกมันต่ออีกนานเลยนะ มันจะทุกข์กับตอนมีชีวิตด้วยซ้ำนะ วิธีการก็เรามีชีวิตอยู่มันมีโอกาสที่เราจะ ลดกำลังไฟตรงนี้ลงนะจนมันดับมอดลง ก็ด้วยการปฏิบัติตามมรรคมีองค์8นั่นแหละนะปฏิปทาเพื่อความสิ้นกรรม นะ เปลี่ยนจากการใช้ชีวิตด้วยความอยากก็ค่อยๆลดลงด้วยความอยากด้วยใจที่มันเป็นปกติด้วยใจที่มันเป็นธรรมชาตินะ มันก็ใช้ชีวิตได้ปกติเนี่ยแหละแต่ว่ามันลดความอยากลงลดความพุ่งทะยานลดความสนองความต้องการต่างๆลงลดการบริโภค โดยเฉพาะการบริโภคการเสพด้วยตัณหาลงนั่นเองนะ อย่างเรามาเรียนรู้วิถีในคอร์สเนี่ย มันคือเครื่องมือที่จะค่อยๆเราช่วยลดตรงนี้นะ ถึงแม้ในชีวิตด้านนอกเราจะไม่ได้ทำได้ขนาดนี้แต่เราจะเริ่มเห็นแล้ว มันมีวิธีที่ทำได้อยู่แล้วเราจะค่อยๆปรับให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในโลกภายนอกของเรา นะถ้าเราไม่รู้มันก็จะพุ่งทะยานไป แม้เวลาเราปฏิบัติเราก็จะปฏิบัติเพื่อเพิ่มตัณหาด้วยความอยากนะ อยากสงบอยากหายฟุ้งอยากเข้าสภาวะได้เข้าได้แล้วก็อยากจะละเอียดขึ้นไป อยากเข้าได้ก็ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็อยากจะอยู่แบบนั้นนะ มันกลายเป็นอาหารกิเลสไปหมดเลยนะ ตัวตนก็อ้วนเลย ละไม่ลงยิ่งมีกำลังมากมีคุณวิเศษมีความหลงจะมากทีเดียวนะ ก็หลงทำกรรมได้มากนะ ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยตรัสถามว่า ลำพังกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยอันไหนมันเกิดโทษได้มากที่สุด ท่านทั้งหลายว่าไง โทษทางกายโทษทางวาจาหรือโทษทางใจที่จะเกิดโทษภัยได้มากที่สุด กรรมมันไม่ได้เกิดแค่การทำทางกายเท่านั้นนะ เวลาฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ทุจริตฉ้อโกงประพฤติผิดในกามพูดปดมดเท็จอะไรเงี้ย เนี่ยโทษทางกายนะเบียดเบียนผู้อื่น พระองค์ตรัสว่าโทษทางใจเนี่ยแหละ วจีมโนกรรมเนี่ยแหละที่เกิดโทษภัยได้มากที่สุดนะ พราหมณ์เขาก็งงโอ้ การกระทำที่มันจะเกิดโทษมันก็ต้องไปเบียดเบียนทางกายวาจาเนี่ยทำไมใจมันถึงเกิดโทษได้ขนาดนั้น พระองค์ก็ตรัสว่า คนธรรมดาเนี่ยสามารถไปฆ่าคนเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันได้ไหม มันอาจจะมาทำไม่ได้ขนาดนั้นในยุคสมัยนี้ อาจจะเบียดเบียนได้ไป แต่ถ้าคนมีกำลังมีอำนาจก็สามารถทำได้มากขึ้น แต่ผู้ที่มีกำลังจิตมีพลังทางจิตเนี่ย นะสามารถทำสิ่งต่างๆที่เกิดโทษภัยได้มากทีเดียวนะด้วยกำลังจิตด้วยพลัง โดยเฉพาะในยุคนี้นะ เรื่องของกำลังต่างๆเนี่ยมันจะเกิดโทษภัยได้มากทีเดียวนะ เพราะโทษทางใจเนี่ยจะเกิดวิบากสิ่งต่างๆได้มากทีเดียวนะ ทั้งการก้าวล่วงวงจรกรรมก้าวเรื่องกฎของธรรมชาติต่างๆก็จะเกิดโทษภัย นะ เพราะฉะนั้น จิตที่มีกำลังเนี่ยจะต้องประกอบด้วย ความเป็นผู้มีสติปัญญา นะไม่ใช่ประกอบด้วยโมหะนะเพราะฉะนั้น มันจะเกิดความเสียหายได้มากทีเดียวนะ เพราะสิ่งสำคัญก็คือมันไม่ได้มุ่งไปที่ความละเอียดหรือสมาธิหรือกำลังที่สูง หรือความมีคุณพิเศษต่างๆมันจะหลงได้มากทีเดียว แต่เข้าใจวิถีของการปฏิบัติธรรมก็คือการละตัณหา ละความโลภละความโกรธละความหลงนั่นเองนะ ผลจากการที่เราละตัณหาเนี่ย ผลจากการที่ตัณหามันเบาลงไปจิตมันจะคืนสู่ความเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ใจที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันไม่เอาอะไรหรอก มันมีแต่จะวางทุกอย่างลง ใจที่มันเป็นกิเลสเนี่ยมันมีแต่ความโลภ อยากได้ใครดีอยากมีอยากเป็น แม้ปฏิบัติแล้วก็อยากเป็นคนพิเศษอยากมีอำนาจอยากทำอย่างนู้นอย่างนี้เกิดเป็นตัวตนด้านมืดขึ้นมานะ แต่ใจที่มีความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันหมดตัวหมดตน มันไม่มีอะไร ความมีความเป็นทั้งหลายทั้งปวง ความเป็นธรรมชาตินะไม่ได้มีอะไรนะความมีความเป็นมันเป็นเรื่องของกิเลสนั่นเองมันเป็นเรื่องของโลกโลก เพราะถ้าเราเริ่มต้นถูกปฏิบัติไปเนี่ยสังเกตเลย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมนั้นเนี่ย ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เป็นไปเพื่อความจางคลาย เป็นไปเพื่อความดับเป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นไปเพื่อพระนิพพาน มันมีแต่คลายออกวางออกลงนะ แต่ถ้าเราปฏิบัติแล้วมันพุ่งทะยานมากเลย นะอยากทำนู่นทำนี่เนี่ย อันนี้แหละความหลงครอบงำจิตใจนะ เพราะฉะนั้นวางใจให้ถูกปฏิบัตินี่มันละตัณหานะ มันหมด ความทะยานอยากทั้งหลายทั้งปวง มันจะคืนสู่ความเป็นปกติความเป็นธรรมดา ความเป็นธรรมชาติเนี่ยจะมีความนิ่งสงบนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็นะ ก็เริ่มต้นทำความเข้าใจให้ถูกนะเมื่อเข้าใจถูกก็จะได้ดำริได้ถูกต้องนะ เมื่อดำริได้ถูกต้องก็จะได้ลงมือปฏิบัติได้ถูกต้อง ตรงทางตรงธรรมนั่นเอง